ฮัลโหล สวัสดีคุณนะเราตอมมาแล้วค่ะ วันนี้เรามาทำ What's in my bag แปลว่าอะไร วันนี้เรามาทำคลิปเปิดกระเป๋าของอีฉันนะคะ อันนี้คือกระเป๋าของเรากระเป๋าธรรมดาธรรมดา วันนี้ฉันจะเทกระเป๋าอวดของข้างในให้หมดเลยนะคะ เริ่มจากแน่นอนเราก็ต้องมีสมุด ก็คือเป็นสมุดธรรมดาธรรมดาที่ฉันเอาไว้เขียนข้อความที่แฟนคลับให้กำลังใจฉันนะคะ คือมันมีความหมายมากกับฉันจริงๆเว้ย คือถ้อยคำเหล่านี้ทำให้ฉันมีชีวิตก้าวต่อไปได้ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะ แล้วก็มีพวกปากกาดินสอยังลบไม้บรรทัดเครื่องเขียนธรรมดาธรรมดาน่าเบื่อนั่นแหละค่ะ ไม่มีอะไรมากมายเลยอ้อแล้วก็เรารู้ว่าหลายคนพก power bank เอาไว้ชาร์จโทรศัพท์ แต่ว่าเราไม่พก เราพกปลั๊กพ่วง คือมันสะดวกมากกว่ากันเยอะเลยแก มันสามารถเอาไว้แชร์ แบ่งปลั๊กไฟกับคนอื่นได้ด้วย เนี่ยเป็นคนดี แล้วก็เรามีกระดาษทิชชู่คลีเน็กเผื่อว่าวันหนึ่งเราถูกโหวตออกจากห้องดำแล้วก็หยิบทิชชู่มา <laughs> เราไม่เข้าใจอ่ะ เราคือ the face แล้วก็มีของที่ผู้หญิงหลายคนต้องพกไว้นะคะ ผ้าอนามัยทำไม ทำไม เป็นตุ๊ดพกผ้าอนามัยไม่ได้เลยไง ก็เผื่อว่าวันหนึ่งจะมีเมนแบบเขาบ้าง เฮ้ยงุนงิด แล้วก็มีสิ่งนี้ ก็ไม่รู้ว่าเพื่ออะไร อุ้ยเราเจอสิ่งนี้ด้วยถุงยางอนามัยทำไม นี่ฉันโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ฉันก็ควรจะพกไว้ป้องกันตัวถูกไหม มันไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ มันเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่ทุกคนสมควรที่จะทำ ติดตัวไม่ใช้อุ่นใจค่ะ นี่เป็นยี่ห้อดูเล็กซ์นะคะ ที่หมดอายุไปเมื่อปี 2016 ต่อไปค่ะ เทรนด์สุขภาพกำลังมาแรง เราก็เลยพกผักผลไม้ เอาไว้กินเพิ่มไฟเบอร์ให้กับร่างกาย ซึ่งธรรมดามากใครๆก็พกแตงกวาเอาไว้กิน บางครั้งเราไปร้านอาหารแต่ว่ารสชาติไม่ค่อยถูกปากแล้วก็พกซอสถั่วเหลืองเอาไว้เหยาะไว้จิ้มทำให้รสชาติมันดีขึ้นชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ ลองพกดูนะคะ คือมีผักผลไม้แล้วเราก็ต้องมีขนมมี snack เอาไว้ทานเล่นนะคะ อันนี้ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้แต่ว่ารสชาติอร่อยมาก เนี่ยมันจะมาเป็นเม็ดๆแบบนี้แก ไปหาซื้อมาลองกินได้นะคะ ช่วยเรื่องเส้นผมเส้นขนอะไรเงี้ยดูเงางามขึ้นมาทันทีเลย คือพอเราทานอาหารแล้วเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นปาก มีเศษผักเศษอาหารติดฟันใช่ไหมคะ เราก็เลยพกน้ำยาบ้วนปากขวดเล็กๆไว้อย่างนี้นะ ซึ่งดีมากๆขวดเล็กมากๆสามารถพกพาไปที่ไหนก็ได้เห็นไหม ที่ขาดไม่ได้เลยน้ำดื่มจำเป็นต่อร่างกายนะคะ มันช่วยให้เราสดชื่นมีชีวิตชีวาเฮฮาสนุกสนาน อันนี้ น้ำดื่มในขวดสีน้ำตาลแก ไม่ใช่เบียร์นะคะเด็กๆคะห้ามดื่มสุราจนกว่าจะอายุ 20 ปีบริบูรณ์นะ แต่นี่คือน้ำเปล่า เมืองไทยอากาศมันร้อนแกเราก็ต้องพกน้ำหอมไว้กลบกลิ่นอับต่างๆที่เราจะพบเจอ เป็นยี่ห้อแอมิเพอร์กลิ่นนี้เราชอบมาก รู้สึกสดชื่นพกพา <coughs> ขัด ให้เป็นยังไงกันบ้างหวังว่าทุกคนจะ get ว่าทั้งหมดนั้นมันคือโจ๊กนะคะ เราดูว่าทุกคน get แต่ว่าเราก็ต้องบอกอะไรเพราะมันมีคนที่ไม่รู้จริงๆ ใครจะคิดว่าฉันพกแตงกวาในกระเป๋าเอาไว้กิน ฉันเอาไว้ทำอย่างอื่น เอาไว้พอกหน้า ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ เราจะได้ทำคลิปแบบนี้อีกเยอะๆๆๆๆเลย วันนี้ไปแล้วเราเจอกันใหม่ see you later bye.